ครับ โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ดูเลยครับ ตอนนี้ไม่มีฮิวครับ ไม่มีหลบ ไม่มีพิษ ไม่มีสไปค์ครับ ถ้าเล่นเชนก็จะเหนื่อยๆนิดนึง เล่นเป็นกอบลินครับ เผื่อเล่นเป็นพวกแบบสาย random สายซอมบี้อะไรได้ครับ จะได้ถอดสมองเล่นหน่อยครับ refresh หนึ่งทีครับ โอ้โห มาอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยนี่ telescope ครับ หยิบเลยครับ ไปลุ้นกันว่าผมจะได้ อ่า ขวดแร่หรือว่า อะไรว่า เฟือง ใน phase ที่สอง phase ที่สามหรือเปล่าครับ โอ้โห ได้ Shield Strike ครับ เอามาแบกตัวเองช่วงต้นเกมครับ ตานี้มี ulti เยอะหรือไม่ครับ คนนี้เป็นเสือ เสือ อู้ ได้ base attack ด้วยครับ ดวงดีจัด นี่ก็ attack ครับ โอ้ ตานี้มี attack คีนะ แต่ว่ามีน้ำแข็งด้วยครับ attack คี เอช พี ครับ วัว แล้วก็คนเอาหัวเป็นสาย rate เหรอ rate มีแค่วูนกับน้ำแข็งนะ ไม่มีพิษทำ damage ให้ครับ อาจจะเป็นสายโล่ครับ ดูแล้ว เจอเต่า เต่าไม่มี skill แต่ผมมี skill Shield Strike มาแบก ผมต้องชนะนะ ไม่งั้นเกมไม่สมดุลครับ ไม่งั้นเกมมันไม่สมดุลแล้วครับ ดูทรง เออ มันต้องอย่างนั้นสิ บางตัวนี่ไม่มี skill ชนะเจ็ด เจ็ด skill ได้ <laughs> เจ็ดทับแปดยังแพ้ เต่าเป็นสาย ulti เหรอครับ อืม เต่า ulti อาร์คเล่นคนเดียวเจอตี้ไอโซฟาคิง อ๋อ ครับ จัดการเลยครับ จัดการเลย ลุยๆครับ ผมเล่นคนเดียวผมก็เจอคราวนั้นครับ ผมก็ จัดไปหนึ่งดอกเหมือนกันครับ คุณเจนซิ่งจัดเลยครับ งูเป็นวูน วูนแน่นๆ เสือขาวยังไม่ซื้อ skill ครับ ผมงั้นผมต้องชนะนะ ไม่งั้นไม่สมดุลนะเกม แต่มีคุณออกัสในห้องด้วย อ๋อ ก็จัดคุณออกัสด้วยเลยครับ <laughs> เฮ้ย ผมแพ้เนี่ย อือหือว่าแล้วเชียว ulti เขาเข้าหัวทีเดียวครับ โอ้เกม หนึ่ง skill แพ้ศูนย์ skill ไม่สมดุลเลย ทำมายังไงเนี่ย เลือกเป็นต้านอันติครับ ไม่รู้ว่ามีคนเล่นเยอะหรือเปล่า แล้วก็ผมน่าจะเป็นสาย วูนโล่นะ ก็หยิบไปก่อน วูนโล่ ไป วูน คีนี่เดี๋ยวหยิบไว้เผื่อคีบูสักหน่อยครับ เผื่อว่าในอนาคตเล่นคีเวทอะไรเงี้ย ถ้ามีเทอราพีเลแล้วอะไรเงี้ยครับ เจอเบอร์เซิร์กศูนย์ศูนย์ skill ถ้าแพ้นี่ไม่ใช่แล้วนะ นี่คือซื้อไปหลาย skill แล้วนะ อื้อหือถ้าถ้าเกต ulti เข้ามาอีกทีนี่ผมว่าผมแพ้นะ ได้ได้ตัน ulti ขั้นหนึ่งแบกไว้ครับ คุณออกัสได้ตัวใหม่ดูกมานะสิ โอ้ ของดีครับของดี คิบุสแล้วก็โล่ แล้วก็วูน แล้วก็โล่ ตอนนี้ก็ผมพยายามซื้อให้ skill ติดไว้อย่างละหนึ่งนะ เดี๋ยวต่อไปเป็นเฟนซี่คิครับ เผื่อเรามีพวก เอช พี Rampage กับ อ่า Attack ที่มันเพิ่ม เอช พี จำชื่อไม่ได้ครับ เอช พี Frenzy อะไรเงี้ย จะได้ใช้คุ้มๆครับ skill นี้ เจอคุณ Perfect ครับ เขาเป็นตัว late game ครับ เขาไม่ควรชนะต้นเกมนะ ไม่ใช่ละเกม ไม่ใช่ละ อื้อหือ เกือบไปแล้วครับ เกือบไป เกือบเสียเลือดแล้วครับ ปินที่สองครับ นี่ครับ เกาะไหลเพิ่งปรับมาครับ ร้อยยี่สิบ ขอหน่อยครับ ไม่มาครับ อืม เออ ต้อง random ไหม โหมด random ใน random random <laughs> จะร้องครับ จะร้องจะรั่วครับ ไปครับ ได้วูนได้อ๋อแต่ต้าน ulti นี่ต้องต้องซ้ำครับ แล้วก็ เอช พี Fancy ครับ แต่เป็น เอช พี Boost ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวซ้ำต้าน ulti อีกทีหนึ่ง ตอนนี้ยังพอใช้ skill ยังเลือกซื้อได้อยู่ครับ เดี๋ยวพอแบบเริ่มเจอ rare เดี๋ยวผมจะใช้ Goblin Telescope แล้วนะ เผื่อแบบได้ rare ราคาถูก โอ้มาเจอวัวคุณเจนครับ ซิ่งจัดเลยครับ ไม่ ไม่สนการพ่ายแพ้ครับ เน้นชนะอย่างเดียวแล้วครับ เพื่อดาบ เพื่อเงินจากดาบครับ หืมแล้ว damage ห้า อือหือ โดนไปแน่นๆครับ ตรงนี้ผมมีแล้วอย่างละหนึ่งครับ ก็ เบดเลดเบดเลดไม่ได้ใช้นะ ขออนุญาต random ครับ ได้เบดเลด <laughs> นี่ก็มีแล้วอย่างละหนึ่งครับ random อันนี้ ยังขาด เอาเป็น fully คีแล้วกันครับ อันนี้ก็คีครับ เผื่อมี เอช พี Rampage อันนี้เป็นคีวูน เดี๋ยวครับ รอเก็บดอกก่อน ได้วูนอย่างละหนึ่งด้วย แล้วก็ได้คีด้วยไว้ตอนที่ เอช พี Rampage มาครับ ถ้ามาน่ะนะ เจอคุณอาหัวสายเลดครับ เป็นเลดอันติหรือเปล่าครับ อืม แต่ว่ามีคิวสไตล์ครับ น่าจะเป็นสาย สายโล่ด้วยเหรอ ก็ไม่นะ Shield Strike น่าสนใจครับ แต่ว่าถ้า shield ultimate ก็จะได้ unique skill เอาเป็น Shield Strike ก่อนแล้วกัน แล้วมาแล้วครับ เอช พี Rampage ของเรา แต่โล่ก็จะขึ้นหนึ่งดาว ผมขอขึ้นหนึ่งดาวแล้วกัน อันนี้ อืม ไม่ ไม่ดีเลยครับ อันนี้ไม่ดีเลย ขอ refresh หนึ่งทีครับ คีโล่กับคี boost ครับ คี boost น่าสนใจครับ แต่ขอเป็นคีโล่ก่อน แล้วก็อันนี้ไว้ก่อนแล้วกันครับ มาเจองูครับ โอ้ มีพีแบทเทิลวูนขั้นหนึ่งแล้วด้วยครับ แรงจัด วูนแน่นๆครับ แต่ว่าผมได้ ulti ก่อน เพราะว่าผมมีต้าน ulti ขั้นสามครับ ทำให้เขา damage น้อยกว่าเราเล็กน้อยครับ รอดมาได้ จาก damage ห้า โอ้โห เขาแทบไม่แพ้ใครเลยครับ ผมต้องรีบขึ้นวูนหนึ่งดาวนะเนี่ย โลกับวูนอยู่ไหน อ่ะวูน คีบูท เออ เอช พี วูนน่าสนใจครับ แต่เป็น เอช พี ชิลจะเต็มแล้ว เอา เอา เอาโล่ก่อน แล้วก็อันติโล่ กับคิ ขึ้นหนึ่งดาว เอาคิก่อนแล้วกันครับ น้ำแข็ง เอ้ผมจะเล่น freeze damage หรือเปล่าครับ ไม่เล่น random เอ้ย refresh ครับ แล้วก็เป็น base shield เจอเต่าสาย ulti ครับ ตอนนี้ skill passive ผมค่อนข้างเยอะนะ ทำให้ shield strike ค่อนข้างแรงครับ ตอนนี้เพิ่ม magic damage สี่สิบสอง ครับ magic damage อันนี้ผมจะเล่นได้ก็คือ Fury Release กับ freeze damage ครับ แล้วก็ Vanguard โอ้โห ไม่ได้อัพมาเลยครับ งั้นผมต้องไปเติมซะหน่อยแล้วครับ โอ้ เอช พี ชิลเต็มแล้วครับ ขอก่อนแล้วกัน สายดาบ สายดาบวูนอะไรอย่างงี้ไม่เอาไว้อย่างละหนึ่งครับ refresh แล้วกัน คิ เอช พี Rampage ครับ แล้วก็มีสาย เอช พี เยอะหรือเปล่าครับ หยิบเอา unique skill มาสักหนึ่งแล้วกันครับ เอช พี Steal แล้วก็เดี๋ยว Attack Mid ครับ Attack Attack กี่คน หนึ่ง สอง โอ้แล้วตีเร็วๆทั้งนั้นเลยครับ โอ้แล้วตาต่อไปผมเจอเสือขาวพอดีครับ เอาหยิบเลย โอ้ไม่ทันครับ Uplifting ขั้นสองเลยหรือ โอ้รัวจัดครับ อือหือ แล้วเดี๋ยว ulti ขึ้นแล้วด้วยครับ ตุ้ม เรียบร้อยครับ โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ผมหยิบ Attack Mid ทันนี่ผมอาจจะ save เลือดไปได้นะเนี่ย ตาต่อไปขอเป็น เป็นเฟืองได้ไหมครับ หรือว่าเป็นขวดแล item ขอกึ่ง combo นิดนึงได้ไหมครับ เออ ไม่ใช่เลยตรงนี้ไม่ใช่เลย โอ้โห อันเนี้ยผมว่าค่อนข้างโอเคนะ ถ้าผมไม่เล่นไม่กด refresh แล้วอะ ศูนย์ถึงเก้าร้อย <laughs> กับ ฟิฟตี้โก ครับ ผมจะไม่ refresh แล้ว จัดไป สามโล่ random ครับ เผื่อได้ rare ไม่ใช่ครับ เป็น เอช พี Frenzy เหรอ โอ้ skill rare ครับ random อันไหนก็ได้ครับ ดีทุกอัน ได้เป็น Wartime Rampage สายโล่ครับ ซื้อ ซื้อหนึ่ง แล้วก็ Attack Mid เดี๋ยว random กันครับว่าจะได้ skill rare หรือเปล่า ดีทุกอันเลยนะ ดีทุกอันเลย จริงๆ คีคี rare ไม่ค่อยได้ใช้หรอก เพราะว่าผมก็ไม่ได้คีเยอะเลยขนาดนั้นครับ แต่เอาคุ้มอ่ะ อยากได้คุ้ม ความคุ้ม เออ ผม ผมว่าผมหยิบ ผมไม่ต้อง random หรอก ผมหยิบเอาต้านคีเลยไหม เพราะว่าเดี๋ยวโดน Berserk ดูดหมดตัวครับ เอาต้านคีดีกว่า ผมยังถึกครับ โอ้ย แรงด้วยครับ เอาต้านคีครับ แลไว้ก่อน ต้านคีสำคัญกว่า สาย ulti ulti ผมไม่ได้เล่นนะ แต่ว่า random ไปครับ สาย rate ก็ไม่ได้เล่นเหมือนกัน random ไป ตอนนี้ item skill เริ่มเลอะเทอะแล้วครับ random มันประหยัดแค่หนึ่งครับ งั้นงั้นผมขอเสียห้าเพื่อได้ unique skill แล้วกันครับ อันนี้เป็น Shield Strike ครับ ต้องเลือก Shield Strike อยู่แล้วครับ แล้วก็ต้านคี ถ้า random เพื่อลุ้น stun ultimate ครับ แต่ว่าถ้าเอา unique skill ก็เป็น เอช พี ชาร์จ เดี๋ยว random แล้วกันครับ ไปลุ้นกัน เจอคุณเพอร์เฟกครับโหมี Shield Smash แล้วด้วยครับ แรงจัด แรงจัด ป๊อกป๊อกป๊อกเลยครับ อืมโอ้โหมาจากไหนครับรัวปุ๊บปุ๊บปุ๊กเลยครับ damage หกครับ โอ้ย item ก็แอบ แอบ แอบไอ้นี่อยู่นะ ระหว่างที่รอ fix deposit เขาก็ refresh รัวๆเก็บ เก็บ Winter Base ได้ด้วยครับ random ครับ ไม่ rare ครับ เป็นคี ulti แล้วก็เดี๋ยวผมเลือกเป็น Frost Shield เพื่อเอา Shield Smash ก่อนครับ แล้วก็สายคี random ไปครับ เผื่อได้ rare ไม่ใช่ครับ อันนี้เป็น เอช พี Rampage เอา Unique Skill ครับ แล้วก็ random ครับ เผื่อได้ของดีไม่ได้ครับ ได้ชาร์จคีเงินหมดเดี๋ยวเก็บดอกก่อนครับ แล้วเดี๋ยว random กัน ว่าได้อะไร ถ้าเล่นเป็นกอบลินสาย ulti คีครับ ที่แบบเปิดเปิด skill ulti ทองมา ก็ควรมี เอช พี คีนะ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นสาย ulti ไง เล่นโลวูนแล้ววูนวูนน้อยจัดเลยครับ วูนไปอยู่ที่ใครหมด งูครับ งูเขาเหมาครับ หูทำ curse สามพี battle wound สองเลยเหรอ โอ้โห แล้วคุณเจน damage ก็แรงเกินครับ Vanguard แน่นๆครับ ติดคีด้วยครับ มีคีเวท Random ได้ War Time Rampage ครับ แล้วก็ทำ curse ครับ ลุ้นครับ โอ้ ได้ Fury Wound แทนครับ ulti ไม่เอาครับ อะไรก็ได้ครับ อันนี้เป็น เอช พี Wound แล้วครับ เอา Unique Skill Attack Charge ครับ ไป สองอันครับ เป็น Attack กับน้ำแข็งครับ เลือกเป็น เอช พี แล้วกัน อ่ะ อันนี้ Random ครับ เผื่อได้ skill rare อ่า skill rare ก็คุ้มครับ ขาดน้ำแข็งกับดาบครับ ไม่ได้เล่นทั้งหมดเลยครับ โอ้ ulti ulti จะได้สองดาวครับ เอา ulti ก่อน แล้วเดี๋ยว random ครับ โอ้โห stun กันสองหรอ เจอคุณเอาหัวสาย rate ครับ rate อะไรผมยังไม่รู้นะ โอ้โห แต่โล่แน่นครับ ผมนี่ไม่มีไม่มีฮิวระหว่างทางเลยครับ ถ้าไม่มีคนแตกผมก็น่าจะเป็นคนแตกแทนครับตอนนี้ random ครับ เอออยากได้ Def Mastery ครับ random เออ Def Mastery ครับ อันนี้สาย rate โอ้ได้ Full Attention ครับ แล้วก็สาย เอช พี ครับ โอ้ได้เป็น เอช พี Wound ครับ บูดจัด แล้วนี้เป็นน้ำแข็ง rate แล้วกันครับ แล้วก็สาย เอช พี ครับ random ได้ Magic Defense ครับ อึ๊บ อืม ตาต่อไปเจองูครับ ผมไม่มีตั้นวูนนี่โหโอ้โห แล้วเขาแบบไม่ refresh เลยครับ รับเงินหนักๆ ไหวไหมเนี่ย ผมจะไหวไหมเนี่ย โห ยิ่งนานยิ่งยิ่งเจ็บครับ วุนแน่นครับ วุนแน่น เปิด ulti ไปก่อนครับ โอ้โหรอดไปครับ ต่อไปเราไปเจอเต่า อุ้ยเต่า เต่าไม่แพ้เลยครับ ชนะมารัวๆครับ เต่าแสนติ ลูปโล่ ลูปโล่ยิง shield smash ครับ random ไปก่อนครับ ไม่รู้ครับ แล้วก็อย่า force shield อย่า force shield โอเคครับ เดมา Def Mastery ครับ แล้วก็สาย rate ขอเป็น rare แล้วก็ทำ curse อืม ได้เป็น เอช พี Wound ครับ อันนี้ขอ skill rare ครับ เป็น เอช พี Strike ครับ อันนี้ก็ขอ rare ครับ เป็น charge damage เดี๋ยว random อีกรอบ รอบหน้าเดี๋ยว random กัน ไปลุ้นว่าจะได้ Freeze Shell หรือเปล่าครับ เดี๋ยวแต่ถ้าเจอถ้าเจอ freeze damage ผมจะหยิบนะ หยิบมือไม่ไม่ random ครับ กับ Fully Release โอ้ attack ขาดอีกหนึ่งครับ เพื่อไปลุ้น Vanguard เจอเต่าสาย ulti ครับโอ้โห ulti เดือดๆมาแล้วครับ ulti แรกมาแล้วครับ แล้วก็ Shield Smash แรงๆครับ โอ้โหแข็งโป๊กเลยครับ เจาะไม่เข้าเลยครับ อือหือไม่ไหวจริงๆครับ เจาะไม่เข้าเลยครับ แล้วผมกำลังจะหมดแล้วเลือด ผมต้องโถมสุดตัวแล้วครับ รอบหน้าเจอเสือขาว random ครับ ได้ skill rare random อีกที ไม่ rare ครับ อันนี้ random ไปเลยครับ ได้ Time Curse แล้วก็ ulti เอาเป็น unique skill ครับ Attack Boost Unique Skill แล้วก็ random ไปลุ้น skill rare ครับ ไม่ rare อันนี้ไม่มีอะไรเลยครับ โอ้ random เลยลั่นไปหน่อยครับ โอ้ ได้ stun mage ครับ Magic Dip ไม่ใช่ครับ เอช พี จะขึ้นสามดาวครับ กดธรรมดาแล้วกัน แล้วก็ rate จะขึ้นสองดาว อันนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ random อ่ะ rate แล้วก็ random ครับ ได้ Forget Pain มา เจอเสือครับโห attack แน่นจัด น่าจะแตกแป๊ดแล้วครับ โอ้ย รอดครับโอ้ย โอ้ย คุณเพอร์เฟกแตกแป๊ดให้แล้วครับ ผมได้ฮิวขึ้นมาสามหรือเปล่าเอ้ยแล้วคุณเอาหัว แตก แตกด้วยไหมอุ้ย แตกเหมือนกันครับ ได้ฮิวมาหก random กันต่อครับ ไม่เก็บดอกแล้วครับตอนนี้ ขอพี Battle Wound ไม่ใช่ครับ เอาอันนี้ต้อง Attack Mid เป็น P Battle Wound เออ ต้องอย่างนั้นสิ อันนี้ขอเป็น Blade Shield ครับ แต่ถ้าถ้า random จะได้ เก้าสิบห้าคูณสองเป็นเท่าไหร่ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ โอ้ไม่พออยู่ดีครับ เอาเป็น Blade Shield แล้วกัน แล้วเดี๋ยวรอบหน้า random ไปลุ้น damage mastery ครับ ไม่มี skill ทองเลยครับ อะไรก็ไม่รู้ครับ นึกว่าไหวเลยดองตังไว้ โอ้ ดีแล้วครับ ทำให้ผมได้ฮิวขวดขึ้นมาครับ อุ้ย แล้ว Berserk เอช พี อย่างแน่นครับ จะรอดหรือไม่ครับ ulti ลอยไปอย่างเชื่องช้าปรุบ อุ้ย ulti ทองโผล่ขึ้นมาครับ อืม เอ้า แท็กนี่ Berserk แท็ก ได้ฮิวครับ ขออีกหนึ่งแท็กเท่านั้นครับ random ครับ เอ้ย skill ทองมา ต้องหยิบมืออย่างเงี้ย หยิบไปก่อนครับ ผม random ได้สองทีนะ แต่ผม refresh ทีหนึ่งเพราะว่าพวกนี้ผมไม่ใช้ครับ ulti เอา ulti แล้วกัน ไอ้ uplifting ครับ uplifting random เออ ได้ uplifting ครับ เอามาทำไมไม่รู้ครับ เอามาก่อน อย่างน้อยได้กำไรครับ อันนี้ผมไม่ได้เล่นเลยนะสามอันนี้ เอาแค่อย่างละหนึ่งเฉยๆอาจจะ refresh หรือเปล่า ตอนนี้ผมยังพอแพ้ได้บ้างแล้วครับ ผมมีเลือดครับ มาเจอคุณเจนครับ หูดาบแตกผมยังมีแค่ขั้นสามอยู่ครับ ไม่ไหวเลยครับ หู damage แรงจัด โอ้โห แรงจากอะไรไม่รู้ครับ refresh ไปก่อน อ่า ไปลุ้นกันครับ random พี Battle Shield ไม่ใช่ครับ Magic Deep ไม่ใช่ครับ Uplifting อ่าใช่ อันนี้ใช่อยู่ เอาอันนี้ Vanguard ต้องเอานะ random ไม่ได้ครับ ไม่ไม่เสี่ยงครับ เดี๋ยวรอบหน้าเป็น Shield Strike ต่อครับ โลยังขาดอีกสองนะเนี่ย หายไปไหนหมดโล ใครก็ได้เก็บเสือขาวให้หน่อยครับ จะได้ติด top สี่ มาเจองูครับอุ้ยวูนแน่นอุ้ย Red Thunder แล้วด้วยครับ วูนแน่นจัด อืดโอ้โหรอดครับ อุ้ยแล้วเสือขาวสู้เต่าได้ด้วยครับ Fully Release อันนี้ต้องเอานะผมว่านะ ต้องหยิบเองหรือเปล่า ต้องหยิบครับ แล้วก็โล่เพื่อขึ้นสามดาว random ได้ไร Fully Release ต้านคีเหรอต้องมีนะผมว่า เดี๋ยวเป็น Fully Attack ครับ เอาเอา passive ซะหน่อย เพราะว่าสองอันนี้ก็ไม่ไม่ได้จำเป็นเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ skill ทองผมมีแค่ เอช พี อันเดียวเลยนะ ไม่มีอะไรเลยครับ ตัวนี้ โอ้โห ขาดขาดกันเกินมีอย่างละหนึ่งครับ เก็บดอกไม่ได้แล้วครับ ตอนนี้เสี่ยงครับ เจอเต่าสาย ulti ครับ โลแข็งๆเลย ถ้าผมมีทำ Time Curse ขั้นสามเนี่ยอาจจะไหวนะ แต่ว่าพอเขา loop ulti ได้นี่ผมยิงไม่เข้าละ แรงจัดครับ แรงจัด อุ้ย วืงขึ้นมา โอ้ย เอาไม่ลงจริงครับ ด้วย Blazing Fury ครับ กับโล่ของเขา เออ ต้านวูนต้องมีหรือเปล่าอ่ะ random ครับ อย่าฟีดวูน ฟีดวูนเฉยเลยครับ ฟีดเชลไม่ใช่ครับ อันนี้อะอะไรก็ได้อะ อันนี้เป็น อะอะไรก็ได้ครับ ulti วูนเฉยเลยครับ ส่วนอันนี้เหรอ ไว้ก่อนแล้วกัน refresh หนึ่งที โล่ refresh ครับ เผื่อเจอ rare อะ เอช พี โรบันเน็ต เออ อุ้ยมาเจอคุณเจนผมยังมีหักดาบน้อยอยู่เลยอะแย่แล้วครับโหมี คีทองแล้วด้วยครับ อุ้ยได้ เอช พี ฮิว อู้แตกสองครับโอ้แล้วผมไปเจอเต่าผม ผมไม่สู้อะเต่าผมไม่สู้จริงๆเลยอะ เอ้ย random โอ้ Endless Thunder ไหวไหมเนี่ย อ่ะไป ครับสาธุเก้าเก้าครับไป ไม่มีคีเวทด้วยครับ Endless Thunder คือเบาโหวงเลยเอามาทำอะไรก็ไม่รู้ครับ ตอนนี้ก็แล้วแต่โชคชะตาแล้วครับ อ๋อยังยังมียังมียังมีราวหน้าอยู่นะ ผมควรหาตั้นอันนี้ไงกำลังพูดถึงเลยควรหาตั้นโล่ครับแล้วก็ตั้น ulti ตั้น ulti มีขั้นสาม ตั้นโล่ตั้นเลด ตั้นโล่ตั้นเลดตั้น ulti ครับที่ต้องมี ไปครับโอ้โหพอเขาเริ่ม ulti ได้เท่านั้นเลยครับ ผมก็ทำอะไรไม่ได้แล้วครับอุ้ย ได้ชาร์จคลิกับ กับชาร์จ damage ครับมาช่วยตั้นโล่ซะหน่อย โอ้วาซิ่งฟูรี่มาทำอะไรอ่ะ ผมทำอะไรได้วาซิ่งฟูรี่ อ่ะมาก็หยิบครับแล้วก็ random ไม่เอาฟีดแอทแทก เออโอเค <laughs> เขาหน้าบอกไม่เอาไม่เอา vanguard แล้วกันอะไรเงี้ย random ไอ้ refresh ครับดาบแตกไม่ต้องมีแล้ว โอ้แล้วเขามี ulti ทองแล้วครับเขาเปิดเกาะได้ตั้งแต่แรกเลยครับ ตอนนี้ damage ผมทำอะไรไม่เข้าเลยครับ โอ้โห โอ้ย โล่หนาเกิน random random เอาเพิ่ม เอช พี ซะหน่อยไหม อ่ะ random อันนี้ก็น่าสนใจครับ ulti wound random อ่าได้ ulti wound อ่า refresh ตั้งหนึ่งที random เออคีเวทครับคีเวทน่าสนใจนะ มีอะไรอ๋อมีเวทอยู่ครับเอาคีเวทครับ Shield Strike เป็นตาตัดสินแล้วครับว่าคีเวทขั้นหนึ่งที่เพิ่มเข้ามาจะช่วยได้หรือเปล่าครับ skill เวทมีค่อนข้างเยอะครับ โอ้เขามีมี stun ด้วยนะแต่โล่หนาจริงครับยิงโล่เจาะโล่ไม่ไม่เข้าเลยครับ อุ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้นน่ะ อยู่ๆก็เข้าแล้วก็วุบหายไปเลยครับ อืมดู skill ก็ไม่มีอะไรนะครับไม่มีอะไรเลย ไม่ต้องดูก็ได้ครับ skill ที่ผมมี damage เวทล้วนๆครับแล้วก็คีนิดๆหน่อยๆครับคีเวทที่เติมเข้ามา ช่วยแบกไปสี่ทีครับ อืมกับต้านโล่เหรอ แล้วก็อ๋อ ulti วูนครับที่เติมเข้ามาครับ ulti วูนขั้นห้าครับ ประมาณนั้นหรือเปล่าครับ ulti วูนนะจากขั้นสี่เป็นขั้นห้าครับช่วยได้ ครับก็ ลุ้นลุ้นเลยครับลุ้นจัดเลยครับ